สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานออนไลน์ออดร้อย V.1 นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ คลิปวันนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้าไม่ได้ชักชวนและการลงทุนอย่างไรการลงทุนความเสี่ยงใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครสมัครกันเยอะๆนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับข่าวคริปโต สองพันยี่สิบสี่ อันนี้ก็จะเป็น อี พี ที่ สี่ร้อยแปดสิบสี่ นะ อันนี้ก็จะเป็นข่าววาฬ Ethereum หรือเจ้ามือ Ethereum นั่นเอง โอน Ethereum หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม Ethereum หรือประมาณ สามสิบสี่ล้านเก้าแสนสองหมื่นสามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์นะ เข้าตลาดเทรด Coinbase นั่นเองนะ ก็ ถือว่าเป็นข่าว ตึก ตกตะลึงอยู่ก็รวมๆก็ประมาณพันล้านเศษนะ อ่า มหาศาลอยู่นะเทปุ๊บเดียวนะ ถึงจะสร้างความแตกตื่นให้ผู้คน ตลาดคริปโตช่วงนี้กำลัง มีความว่าผันผวน ขึ้นแรงลงแรงนะ อ่า นอกจากนี้ บิตคอยน์ก็ร่วงนะ ร่วงจาก มาอยู่จาก เจ็ดหมื่น มาอยู่ สี่หมื่นเก้าพัน แล้วก็ไปถึง หกหมื่นสองพัน แล้วก็ปรับตัวอยู่แถวๆ หกหมื่น นะตอนนี้นะ ราคา Ethereum ก็ก่อนหน้านี้ก็ร่วงไปอยู่ประมาณ สองพันสามร้อย สองพันหนึ่งร้อย นะ กว่าๆนะ แล้วก็ตอนนี้ก็มายืนประมาณ สองพันหกร้อย ได้แล้วนะ นะ ช่วงเวลานี้ นะ ก็เจ้ามือ Ethereum ก็เตรียมเทในช่วงวันที่ สิบ นะ วันนี้ก็ สิบ นะ จากข้อมูล on-chain ที่ได้รายงานว่ามีวาฬหรือเจ้ามือนะโอนจำนวน หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม Ethereum คิดเป็นมูลค่าก็ สาม สามสิบสี่ล้านเก้าแสนสองหมื่นสามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์เข้าตลาด Coinbase ของสหรัฐ ตลาดคริปโตอันดับหนึ่งของสหรัฐนั่นก็ถือว่าเป็นสร้างความแตกตื่นให้กับนักลงทุนนะ ความเคลื่อนไหวดังกล่าวเป็นกิจกรรมของวาฬจริงหรือเปล่า หรือเป็นกิจกรรมของอ่า Exchange เองต้องรอดูนะ อย่าง ก่อนหน้านี้นะ อ่า ซี อี โอ ทอนนะที่สร้างทอนก็ซื้อ Ethereum เหมือนกันนะ ซื้อ Ethereum เองเหมือนกันนะ เข้ามานะ ก็ถือว่ามันร่วงก็เลยช้อนนะ อันนี้ก็อีก หนึ่งที่ช้อนแล้วก็เตรียมทำอะไรบางอย่างนะ ต้องรอดูนะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ ใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์ที่ Gmail Cloud Mining ลงทะเบียนนะ วันนี้ก็รับ สิบ ยู เอส นะ ซื้อกำลังขุดได้นะ ไปขุดกันได้เลย ไปเทรดคริปโตอันดับหนึ่งโลก ไปเทรดคริปโตอันดับสองโลกนะ เกมกล้วยแลก ยู เอส ดี ที นะ ไปโหลด Telegram แล้วก็สมัครคลิปใต้ลิงก์ขอบคุณที่ติดตามและรับชมคลิปนี้ไม่ชักชวนและการลงทุนอย่างใด การลงทุนความเสี่ยงใครจะลงทุนก็พิจารณากันดีๆ เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย